สวัสดียามเช้านะครับ กับอากาศเย็นๆวันนี้เย็นมากๆมีความรู้สึกว่าหนาวเป็นวันแรกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราไปแอบดูคุณน้าทำอะไร น้องเฮ้ยกับเขายัง
ฮะ
เฮ้ยกับเขายัง
แล้วแล้ว
แล้ว
เออ
เฮ้ยไม่ทันเสร็จแล้ว
แล้วล่ะ
มาพายเอากองใหม่
โอ้ยเบิ่งหมาบ้านมึง
ตะคิ
มันลากไปบ่ไหวกลัวมัดใส่กันไหวบ่ให้มันลาก
ว่าจังไดเนาะ
มันก็กัดสะใส่บ้านกู
<laughs>
หมาอีหยังหมากูบ่เห็นสนใจเลย
เพราะว่ามันหลายตัวน้ำเด็ด
บ่แม่นดอกเป็นกับหมาบ่นิสัยบ่ดีเองมัน
ว่า
สิหลายตัวปานใดก็บ่เป็น
เพื่อนไปหน่อยมั้ย
อันนี้มันเป็นมาแต่เกิด
อืบอ้าย นี่ ดูไม้กฤษณานะครับเพื่อนๆ หาแก่นนะครับหาแก่น แต่ไล่บาปบนใหม่มุนีนอง
ยังบ่ได้ขายได้แต่หมู่เอาไปขายเป็นคืน หมู่เฮ็ดยังบ่ทันได้ขายยังบ่แล้ว
วันนี้อากาศเย็นนะครับเพื่อนๆ สมกับเป็นหน้าหนาวอยู่นะครับวันนี้ <laughs> เฉาก๊วย ก๊วยไปทำอะไร เหมียว ไปนู่นแล้ว ขึ้นรถเขาอีกลงมา เอาก๊วยลงมา เมียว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  อันนี้มา เอากล้วยลงมา ขึ้นรถเขานะครับเพื่อนๆ วกไปวนมากับที่เดิมแล้วครับ <laughs> เสียงนกเสียงกาเช่นเคยนะครับเพื่อนๆบรรยากาศบ้านๆ เหมียวไปขึ้นรถเขา แหม ขึ้นทำไมรถเขา เจ้าเหมียวตอมซน ชอบไปขึ้นรถเขานะครับเพื่อนๆ ดูดูดู ดูนี่ดูนี่ดูกล้องดูกล้อง กล้องดูดู ไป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  ไปแล้ว โอ้ข้างล่างเพียบเลย ไม่กี่ตัวนี่1 2 3 4 5 ตอนนี้มีทั้งหมด 11 ตัวนะครับเพื่อนๆ ทันไหมเข้าไปเขาหนีไปหมดละ ไหนหมดละ <laughs> มันเข้าไปใต้ท้องรถนู่น <laughs> โอเค อุ้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็ ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ความเหนื่อยสอนให้เราทน ความจนสอนให้เราสู้ สู้ๆเด้อครับ จักแมนบ่แมน